ถ้าเงินไม่เหลือใช้ห้ามซื้อ ห้า สิ่งนี้เด็ดขาดเลยนะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับหรือแชร์โพสต์นี้ให้กับคนที่คุณต้องการจะเตือนเขานะครับโค้ชบีช่วยเตือนแทนคุณให้แล้วนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือรถยนต์หรูนะครับหลายคนนะครับผมอยากมีรถนะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับอันนั้นไม่ผิดนะครับแต่หลายคนอยากมีรถเพื่อความดูดีอันนี้นะครับอันตรายจริงๆถ้าเกิดเงินคุณยังไม่เหลือใช้นะครับอย่าไปก่อหนี้ก่อสินอย่าทำให้ตัวคุณมีภาระเพื่อความอยากหรูอยากเท่ทีเดียวนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดเลยการซื้อรถไม่ได้จบแค่การซื้อรถนะครับมันยังมีค่าผ่อนรถค่าน้ำมันค่าซ่อมรถค่าประกันล้วนแล้วแต่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับรถยนต์เป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าลดลงเรื่อยๆไม่ใช่การลงทุนนะครับและข้อที่สองนะครับก็คือโทรศัพท์รุ่นใหม่สุดนั่นเองนะครับการมีโทรศัพท์เครื่องใหม่มีได้ครับแต่ไม่จำเป็นต้องใหม่มันตลอดเวลาก็ได้ครับถ้าเครื่องคุณมันใช้ไม่ได้จริงๆมันพังจริงๆแล้วจำเป็นจริงๆแล้วค่อยซื้อครับเพราะการเปลี่ยนโทรศัพท์บ่อยหมายความว่าคุณต้องควักเงินตลอดเวลาทั้งๆที่โทรศัพท์เครื่องเก่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับวิธีแก้ง่ายๆนะครับคุณก็แค่ไปล้างข้อมูลใหม่นะครับโทรศัพท์คุณมันก็จะลื่นขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็เหมือนมีเครื่องใหม่แล้วครับและอย่างที่สามนะครับก็คือเสื้อผ้าและของแบรนด์เนมนะครับที่ซื้อมากเกินความจำเป็นนะครับกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่อาจทำให้เรารู้สึกดีขึ้นหล่อขึ้นเท่ขึ้นแต่ถ้าเงินไม่พอใช้นะครับการซื้อของเหล่านี้เป็นการเพิ่มภาระให้ตัวเองนะครับของแบรนด์เนมหลายชิ้นไม่ได้ช่วยให้เรารวยขึ้นนะครับแต่กลับทำให้เราหมดตัวเร็วขึ้นครับหลายคนชอบมีข้ออ้างแบบนี้นะครับว่าซื้อของแบรนด์เนมเพื่อการลงทุนจริงๆไม่ใช่หรอกครับคุณอยากได้ต่างหากคุณหลอกใครก็ได้ครับแต่คุณหลอกตัวเองไม่ได้หรอกครับข้อที่สี่นะครับคือกินหรูอยู่แพงเที่ยวแพงใช้ไลฟ์สไตล์อู้ฟู่เกินพอดีนะครับถ้ารายได้ยังไม่ดีรายได้ยังไม่มั่นคงอย่าทำเชียวนะครับหลายคนชอบใช้เงินเนี่ยไปกับร้านอาหารหรูๆหรือท่องเที่ยวแพงๆนะครับเที่ยวทีก็ต้องเที่ยวต่างประเทศนะครับใจใหญ่ทำเป็นป่านะครับทริปทีนี่เป็นร้อยๆเป็นพันๆนั่งเครื่องบินก็ต้องนั่ง business นั่ง first class แบบนี้นะครับหรือไม่ก็รูดปื๊ดรูดปื๊ดแบบนี้แหละครับหนทางก่อหนี้ทั้งนั้นเลยครับและข้อที่ห้านะครับคือซื้อของแบบต้องผ่อนในระยะยาวนะครับถ้าไม่จำเป็นก็อย่าทำนะครับไอ้ประเภทผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับมันเอ้ยไม่มีดอกเบี้ยผ่อนไปเถอะนี่แหละครับอันตรายที่สุดถึงแม้จะไม่มีดอกเบี้ยก็ตามแต่มันก็คือภาระผูกพันคุณที่ทำให้คุณนั้นเนี่ยต้องมีภาระผ่อนในทุกๆเดือนใช่ไหมล่ะครับหลายคนอาจจะคิดว่ามัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วไม่มีดอกเบี้ยแล้วก็ซื้อไปโดยขาดความยับยั้งชั่งใจให้ดีอันตรายมากๆเลยทีเดียวบางคนไม่ใช่ผ่อนแค่อย่างเดียวนะครับผ่อนหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันครับโทรศัพท์ก็ผ่อนทีวีเครื่องใหม่ก็ผ่อนตู้เย็นก็ผ่อนแบบนี้แหละครับห้ามทำทีเดียวถ้าเกิดคุณยังมีเงินไม่พอใช้นะครับห้ามใช้จ่ายเกินตัวอย่างที่โค้ชบีพูดไปนะครับจำเอาไว้นะครับว่าความรวยไม่ได้มาจากการใช้เงินมากขึ้นนะครับแต่มาจากการฉลาดใช้เงินต่างหากครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับแชร์โพสต์นี้ให้กับคนที่คุณต้องการจะพูดด้วยนะครับโค้ชบีพูดแทนคุณแล้วครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์